ด้านในก็จะเป็นถ้ำเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเข้าไปดูข้างในว่า ข้างในถ้ำเนี่ยเป็นแบบ
โอ้ เขาไปแล้ว นี่นะครับตามถนนไปเรื่อยๆนะ ได้แล้วได้แล้ว สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ เดอะสึนามิ Channel นะครับ หลังจากที่เราไปเล่นน้ำกันมาที่ แก่งกระสูงนะเดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยววัด ภูด่านไฮนะครับเป็นวัดที่ผมรู้จักมานานแล้วแต่ยังไม่มีโอกาสได้ไปสักทีนะครับที่นี่จะมีองค์พญานาคสวยๆอยู่หลายองค์เลยนะครับแล้วก็เป็นประติมากรรมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบอกไม่ถูกนะเดี๋ยวไงเดินทางกันนะครับตอนนี้ก็บ่ายสามแล้วนะครับผมเดินทางจากจังหวัดมุกดาหารนะครับมุ่งหน้าไปทางเส้นหมายเลขสิบสองนะครับถึงนู่นแหละฮะอำเภอกุชินารายก่อนถึงกุชินารายสักสิบกิโลนะครับก็จะถึงวัด นะครับก็วันนี้อยู่กับบิ๊กแซดเก้าร้อยสองคันแล้วก็เดี๋ยวไปรับน้องอาร์ม อาร์ สิบห้านะครับที่คำชีแล้วก็ขี่รถเล่นกันสนุกสนุกวันนี้แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นก็เดี๋ยวจะพาไปจบที่อ่างเก็บน้ำ ห้วยสีถาเลยสักอย่างแถวๆนั้นนะฮะ เดี๋ยวนี้บรรยากาศจะเป็นยังไงนะชิวๆวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะครับก็ไม่รู้ว่าจะได้ออนคลิปนี้เมื่อไหร่นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับและหลังจากคลิปนี้นะผมจะไม่ได้ไปไหนแล้วนะฮะจนกว่าจะถึงเดือน พฤษภาคมนะครับประมาณกลางเดือนผมจะมีเดินทางไปเที่ยวเกาะช้างแล้วก็ให้เพื่อนๆได้ชมคลิปกันเต็มอิ่มกับอีกสี่ตอนจุกๆไปเลยนะฮะเดี๋ยวยังไงเดินทางกันใน อี พี นี้นะครับเดี๋ยวตอนอื่นค่อยว่ากันแล้วกันนะฮะ โอ้โห เขาไปแล้ว เขาตกเขาเล่นหายไปแล้วโอ้ ตกแล้ว เส้นนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับสวยงามมากนะ เราก็ ลงไป บรรยากาศดีนะเริ่มเริ่ม พอเมฆบังแดดแล้วมันก็ตอนนี้ก็ร่มแล้วนะฮะก็รู้สึกว่าเออดีขึ้นแล้วก็มีเม็ดฝนลงมาปรอยๆนะฮะ อ่าพอไอ้เจ้าแดดหายไปเม็ดฝนก็ลงตามสุดยอดจริงๆว่ะ นี่ฮะ แดดมาแล้วนะแดดกลับมาแล้วนะฮะ เราอยู่บนถนนหมายเลขสิบสองแล้วนะครับ บริเวณเลยช่องเขาขาดมานิดนึงกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ อำเภอกุฉินารายณ์นะครับ เดี๋ยวเราวิ่งบนเส้นนี้ไปประมาณสักห้ากิโลฮะ ก็ถึงทางเข้าแล้ว โอเคเราก็มาวิ่งเส้นเดิมนะครับที่มุ่งหน้าเข้าตัวอำเภอกุฉินารายณ์นะครับตรงบ้านนาไคร้นะครับเพื่อนๆวิ่งไปอีกสักประมาณสามกิโลก็เดี๋ยวจะเลี้ยวขวาเข้าไปแล้วนะครับวัดภูด่านไฮอยู่ทางขวามือนะครับจากนี่ไปวัดก็ประมาณสี่กิโลนะครับ เดี๋ยววิ่งไปอีกสักพักหนึ่งจะเลี้ยวขวาแล้วนะครับ นะครับพอสุดอุโมงค์ทางตรงเมื่อกี้นะครับก็ จะมีป้ายวัดภูด่านไฮอยู่ขวามือนะแล้วก็ด้านซ้ายก็จะเป็นอะไรก็ไม่รู้สักอย่าง จริงๆเมื่อกี้ก็เข้าได้นะครับเป็นทางลัดนะประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบเมตรนะครับแต่ว่าตอนนี้เรามาเข้าทางหลักนะ ตรงนี้ก็จะประมาณกิโลหนึ่งนะฮะต่างกันนิดนึงนะครับ มีของกินด้วยนะฮะ นี่เลยถึงแล้ว อ๋อที่จริงถ้าเข้าทางนั้นก็จะมาด้านหน้านะครับ ขึ้นได้ปะ ไปดูก่อนแล้วกัน โอ้สวยนะ เดี๋ยวจอดรถตรงนี้ดีกว่าเพื่อความปลอดภัย แล้วเดี๋ยวเดินเอานะครับ เดี๋ยวจะเป็นการรบกวนคนอื่นเขานะฮะ โอเคเดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่วัดกันครับว่าเป็นไงบ้าง ก็ตอนนี้ มาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจอดรถไว้ที่ลานจอดรถตรงนี้นะครับ แล้วค่อยเดินขึ้นไปนะไม่รู้ว่า มันมีจุดไหนบ้างนะครับแต่ตรงนี้คือเป็นลานจอดรถโซนที่สองนะที่ขึ้นมาจาก ด้านล่างที่เป็นดินนะครับ เขาก็อยู่กันนี่เลยนะฮะ ห้ามนำสินค้าทุกชนิดมาจำหน่ายบริเวณวัด อ๋อพระพุทธรูปแกะสลักอยู่ด้านนี้ เดี๋ยวเราบูชาดอกไม้กันก่อนนะครับ ภูด่านไฮ เดี๋ยวเราเดินขึ้นมาบริเวณนี้นะครับคุณแม่ถอดรองเท้าไว้ตรงนี้เหรอครับ โอเคครับ อู้นี่สวยมากเลยนะดูดิ นี่นะครับ เขาเรียกอะไรนะตรงนี้เราเนี่ยอยู่ตรงไหนดูสิ เขามีแผนที่ด้วย
นี่เป็นทางขึ้นตรงนี้ แล้วเราขึ้นมาตรงนี้แล้วบูชา
บูชาดอกไม้
รูปศาลปู่ใหญ่
อ๋อเราต้องอยู่ตรงนี้
ลานบารมี
ลานบารมี โอเคเดี๋ยวเราค่อยเดินเข้าไปที่ พระศิลาข้างใน สวยมากนะครับ นี่เป็นองค์ปู่ใหญ่นะครับ
ตอนนี้เราอยู่บริเวณลานธรรมและอยู่ที่ในวัดนะครับถัดจากตัวโบสถ์ศาลาใหญ่มานะครับด้านนี้ก็จะมีพระพุทธรูปที่เป็น ที่เป็นลักษณะแบบเนี้ยเรียงรายอยู่เต็มไปหมดเลย นะครับ ผมก็อธิบายไม่ถูกนะว่าตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรแต่ว่า แต่ว่าสวย แล้วก็คิดอยากจะมาที่นี่ นานแล้วนะครับก็เพิ่งมีโอกาสได้มา ก็จะเป็นพระพุทธรูปปางต่างๆนะครับ ตรงนี้ปางนั่งสมาธิปางยืนนะครับแล้วก็ปางนอนอยู่บริเวณด้านนี้ นะซึ่งเป็นทิศตะวันตกนะครับตรงนี้ และด้านนี้ก็มีองค์พญานาคหนึ่งองค์ สององค์นี่อยู่ตรงนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวถ่ายทำไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วยนะฮะ ก็บริเวณด้านในนะครับเดินถัดมาอีกนิดนึง นะครับก็จะเป็น เขาเรียกอะไรนะเมื่อกี้จำไม่ได้จำชื่อไม่ได้นะครับขออภัยด้วย นะก็จะเป็นองค์พญานาคองค์ใหญ่นะครับ ซึ่งมีอยู่ด้วยกันเก้าเศียรนะบริเวณนี้ นะครับ ด้านในก็จะเป็นถ้ำเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเข้าไปดูข้างในว่า ในถ้ำเนี่ยเป็นไงบ้างนะครับ โอ้โห ดูน้ำตกแบบ โอ้
อ้วนไปแล้วพี่
นี่เลยครับอะไรเพียบเลย มีรอยพระพุทธบาทด้วย มีรอยพระพุทธบาทด้วยนะครับ โอ้ สวยมากเลย ชอบนะลักษณะแบบขลังดีนะ
ก็ดูข้างบนดูรอบๆมีพระ รอบๆเลย
ส่วนตรงนี้นะครับก็จะได้ วิวน้ำตกนิดนึงนะเก๋ๆนะครับอยู่ตรงบริเวณนี้นะฮะ นี่คืออยู่ใต้น้ำตกนะเราอยู่ใต้น้ำตก
มันย้อนแสงนิดหน่อยมันไม่เห็น
ไม่เป็นไร
นี่ไง
เออ ไปเดี๋ยวไปดูข้างในต่อ ก็ เดินมาข้างใน สุดท้ายแล้วนะครับเราจะมาเจอตัวที่เป็นองค์พญานาค องค์นี้นะครับเขาจะอยู่ต่อกันระหว่างองค์พญานาคองค์ที่เป็นองค์เก้าเศียรนะครับแล้วก็เป็นองค์ ตรงนี้นะครับห้ามจับห้ามสัมผัสนะ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นลักษณะเขาทำเหมือน อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นของแท้หรือของเทียม
น่าจะของเทียมนะ
น่าจะเป็นของเทียมเนาะ
เป็นตกแต่งเฉย
อ่าทำให้คล้ายเป็นเป็น background อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สวยงามมากด้านบนก็เป็นยอดองค์เจดีย์นะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ก็เป็นสุดแล้วนะครับที่ได้มา อ่าเดี๋ยวผมจะพาเดินชมโซนโซนอื่นๆนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ ก็ที่นี่นะครับเป็นสถานปฏิบัติธรรมนะ คนที่มาก็พยายามจะ สงบเสงี่ยมนะแล้วก็เสียงเบาๆนิดนึง นะครับก็หลักๆก็ที่นี่ก็จะสวยงามสำหรับผู้ที่ต้องการจะมา แสวงธรรมแสวงบุญ นะครับแนะนำให้มาได้เลยที่วัดภูด่านไฮ นะครับส่วนประวัติจะเป็นยังไงนั้นเพื่อนๆก็ต้องไปหาดูใน YouTube ใน Google เอากันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปอีกโซนหนึ่งนะครับที่เรียกว่าโซนนครพุทธานุภาพนะครับเป็นรูปหินแกะสลักบริเวณหน้าผาด้านล่างนะครับเดี๋ยวเดินลงไปดูว่าเป็นยังไงนะครับ อ่ะนะครับเดินลงมาโซนนี้ก็จะเป็นสกายวอล์กนะเล็กๆนะครับตรงนี้ ก่อนที่เราจะเดินลงไปถึงบริเวณเมืองถ้ำด้านล่างนี่นะครับ ก็เดินไม่ไกลนะฮะลงมาแป๊บเดียวประมาณห้าสิบเมตรนะครับ อ๋อถึงแล้วนี่ไง โอ้สวยนะ เดี๋ยวพาเข้าไปชมบริเวณถ้ำด้านในก่อนนะครับ ว้าว
ๆว้าว
ตรงนี้นะครับเมื่อกี้ลักษณะด้านบนที่เราให้เห็นกันนะครับก็คือ จะเป็นตัวที่เราบอกว่าหินหินจริงหรือหินปลอมตรงนั้นนะครับที่จริงเป็นเป็นส่วนด้านบนที่เขาทำเพิ่มจากบริเวณผนังผาหินบริเวณด้านนี้นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีพระพุทธรูปอยู่หลายองค์หลายปางหลาย หลายแบบนะครับเรียกไม่ถูกเหมือนกันต้องขออภัยด้วยนะก็แกะสลักจากหน้าผาเลยนะครับสังเกตได้จากพระพุทธรูปนะครับ สวยมากนะครับแล้วก็บนฝั่งด้านนี้ก็ยังจะมีพระนอนอยู่หนึ่งองค์นะครับที่จะเป็นลักษณะสวยๆแบบนี้นะครับอยู่บริเวณด้านนี้ สำหรับใครที่มาเที่ยวภูด่านไฮก็อย่าลืมเลี้ยวซ้ายลงมานะจุดนี้เป็นจุดที่ห้านะครับถ้าดูในแผนที่นะ โอเคนะครับสำหรับ อี พี หน้านะครับผมจะพาเพื่อนเดินทางไกลไปเที่ยวจังหวัดจันทบุรีแล้วก็ลงไปที่ตราดนะครับสุดภาคตะวันออกของประเทศไทยนะครับเดี๋ยวพาไปกินทุเรียนแล้วก็ไปดำน้ำที่เกาะช้างสักสามวันสองคืนไม่ใช่สิสี่วันสามคืนด้วยแล้วกันยังไงฝากติดตาม อี พี หน้าด้วยนะครับยังไง อี พี นี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าเมื่อไหร่ไม่รู้สวัสดีครับ โอเคนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะปิดคลิปที่วัดแล้ว แต่ว่าเลยมาอีกนิดเดียว ระยะทางประมาณแค่สามกิโลนะครับ เราจะมาอยู่ตรงอ่างเก็บน้ำบ้านวังมนนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นเนี่ย ภู ไอ้วังไฮอยู่ตรงนู้นนะฮะ ใกล้ๆอยู่ด้านหลังเนี่ย แล้วก็มาตรงนี้ก็เป็นเป็นบ้านวังมน นะครับ ไม่รู้ว่าที่นี่วัยรุ่นจะพลุกพล่านไหมนะครับ แต่บรรยากาศลักษณะอ่างเก็บน้ำเนี่ยค่อนข้างกว้างนะ ลักษณะมีความคล้ายกับไอตัว เขาเรียกว่าอ่างขี้เหล็กที่นิคมคำสร้อยนะครับ แต่รับรองว่าใครที่เป็นสายแคมป์นะ รับรองว่าชอบแน่นอน เพราะว่าตลิ่งเป็น เรียบคล้ายๆหาดทรายเลยนะครับ สามารถเข้าไปบริเวณนี้ก็ได้ หรือบริเวณตรงทางทางนู้นก็ได้นะครับ โอเค ก็พามาชมบรรยากาศนิดเดียวแล้วกันปิดท้ายจริงๆนะครับ เนื่องจากว่าเห็นว่ามาแล้ว เมื่อกี้ฝนจะตกตอนนี้ไม่ตกแล้วนะครับ ก็เลยพาแวบมาดูแป๊บหนึ่งท้ายคลิปเป็นสั้นๆแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ